สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศี กุมภ์นะครับคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะครับ ก็จะเป็นชาวราศี กุมภ์ ซึ่งเป็นการแบ่งตามลักษณะโหราศาสตร์ไทยนะครับเป็นดวง 19 วันด้วยกันนะครับระยะดวงก็คลิปนี้ก็ทำดวงตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ 14 พฤศจิกายนนะครับไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนะครับก็เป็นระยะดวง 19 วันด้วยกันในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับจากการเปิดไพ่ทั้งหมด 3 สำรับเช่นเดิมนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับส่วนผู้ที่อยากจะดูเป็นลัคนาก็มีคลิปที่ทำควบคู่ออกมานะครับมีการทำควบคู่ระหว่างคลิปที่เป็นราศีกับคลิปที่เป็นลัคนานะครับเพื่อหาคำตอบให้เฉพาะกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่มเท่านั้นนะครับ ก็จงได้ทั้งสองลักษณะนะครับเพื่อเป็นการประกอบหรือใครจะดูแบบหนึ่งแบบใดก็ได้แล้วแต่ตามอัธยาศัยที่จะดูนะครับแต่ว่าไม่ว่าท่านจะดูในลักษณะใดก็ตามนะครับก็ขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังใจเป็นกำลังใจให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับการอ่านไพ่นั้นเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับ ก็พิจารณาใคร่ครวญนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศี กุมภ์นะครับดวง 19 วัน ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับดวงการงานการเงินและก็ความรักจะเป็นแบบใดบ้างนะครับ มาดูในเรื่องการงานของชาวราศี กุมภ์นะครับช่วง 19 วันนี้การงานไพ่จะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศี กุมภ์นะครับ Two of Pentacles 2 เหรียญนะครับ แล้วก็ The Chariot แล้วก็ Queen of Swords ราชินีถือดาบ แล้วก็ Eight of Swords 1 ดาบนะครับ แล้วก็ Eight of Cup 8 ถ้วยนะครับ แล้วก็ไปพยายามออกมา Judgment นะครับ Judgment ไพ่ใบที่ 7 ออกมา The High Priestess นะครับ แล้วก็ใบที่9ใบที่ 8 ครับขอไป Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายใบที่ 9 นะครับ Nine of Wands 9 ไม้เท้านะครับ ช่วง 19 วันนี้การงานของชาว ราศีกุมนะครับอาจจะมีต้องใช้ความพยายามต้องทุ่มเท พอสมควรนะครับในเรื่องของการที่จะ ให้มีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับบางคนนั้นก็อาจจะเป็นช่วงของการตื่นรู้นะครับ ที่บางทีสถานการณ์ที่ผ่านๆมานั้นอาจจะมีอะไรที่ต้องปรับปรุงต้องแก้ไขนะครับบางชิ้นบางงานบางสถานการณ์หรือบางธุรกิจนะครับที่บางทีอาจจะไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มนะครับหรือเสียเวลาอยู่กับบางอย่างนะครับและเป็นปัญหาเดิมๆที่วกวนเข้ามาทำให้ ชาวราศีกุมเจอกับปัญหานะครับ หลายๆท่านที่ทำให้ต้องแก้ไขสถานการณ์นั้นอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่บางทียังเข้ามาไม่สมบูรณ์แบบจึงต้องทุ่มเทพอสมควรในช่วงนี้นะครับทั้ง The Chariot ป้ายของการพยายามนะครับแล้วก็ Two of Pentacles 2 เหรียญนะครับการต้องปรับสมดุลต้องทั้งเหนื่อยทั้งกายทั้งใจนะครับ สองมือสองเท้าที่ทุ่มเทนะครับแต่ทุกอย่างก็จะ ทำให้สิ่งดีๆนั้นไหลกลับเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งบางทีบาง ที่ผ่านๆมาบางทีมันอะไรที่ดีๆขาดหายไปนะครับที่ชาว ราศีกุมต้องมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับโอกาสใหม่ๆดีๆในการที่จะสร้างสถานการณ์ที่ดีๆขึ้นมาใหม่ซึ่งช่วงนี้จะมีพลังในการที่เป็นแรงผลักดันในทิศทางที่ดีนะครับกับ หัสวินถือไม้เท้านะครับเรียกว่าใจนั้นพร้อมที่จะตะลุยในช่วง19วันนี้นะครับในการที่จะเดินหน้าหรืออาจจะเป็นช่วงที่มีการเดินทางบ่อยนะครับในเรื่องของการงานที่ไพ่ในเรื่องของการเดินทางนี้ขึ้นมา2ใบนะครับตั้งเดอะชารีฮอตบางคนก็มีการเดินทางถึงต่างประเทศด้วยนะครับ ที่ทำให้มีธุรกิจหรือว่าหน้าที่การงานที่ต้องไปรับผิดชอบนะครับที่มีเข้ามาบางคนก็ได้รับโอกาสใหม่ๆในการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ว่าได้นะครับที่ต้องไปรับผิดชอบกับตำแหน่งใหม่หน้าที่ใหม่นะครับที่บางทีอยู่ถึงต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับที่จะต้องไปรับผิดชอบ บางคนนั้นก็จะได้รับประกาศอะไรออกมานะครับบางทีที่ผ่านมาบางคนบางท่านก็อาจจะมีการละเลยอะไรลงไปบ้างนะครับเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยใส่ใจ พอสมควรสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีคำอะไรที่เข้ามาแนะนำมาตักเตือนมี ประกาศออกมานะครับเพื่อให้มีการฟื้นตัวตื่นตัวในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นช่วงของการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามานะครับเพื่อที่จะออกจากสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่เติมเต็มอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับกับการเป็นแปดถ้วยนะครับต้องพยายามปรับสมดุลนะครับบางสถานการณ์ก็ยังมีกลุ่มเครือๆอยู่ให้กับชาวราศีกุมนะครับหรือว่าบางท่านในช่วง19วันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับที่ชาวราศีกุมนั้นอาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้มีการปรวนแปรในเรื่องของอารมณ์บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมต้องรักษาสมดุลในเรื่องของอารมณ์ให้เป็นปกตินะครับเพราะไม่เช่นนั้นบางทีก็อาจจะไปสร้างปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่าไปสร้างปัญหากับงานของเรานะครับการทำงานกันเป็นองค์กรหรือหลายๆคนหรือมีผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงของการทำงานอาจจะตามเรา หรือรับกับอารมณ์เราไม่ค่อยทันในนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้น ต้อง เข้าใจในเรื่องของอารมณ์และควบคุมให้อยู่ในการตื่นตัวในทิศทางที่ดีนะครับก็จะเป็นทิศทางของความเหมาะสม ช่วงนี้อาจจะมีการอะไรที่เข้ามาให้ชาวราศีกุมต้องตัดสินใจพอสมควรนะครับแล้วก็บางทีความเชื่อมั่นของตัวเองนั้นก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนำมาผสมผสานก็เรียกว่ารู้จักยืดหยุ่นในทิศทางที่ดีนะครับบางทีที่ผ่านๆมาบางทีชาวราศีกุมอาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่น กับผู้อื่นสักเท่าไหร่นะครับบางทีก็เชื่อมั่นมีพลังของตัวเองที่แน่วแน่มากเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะส่งผล ในทิศทางของการงานไปในเชิง ลบๆบ้างนะครับที่ผ่านมานะครับก็เลยอะไรที่ ผ่านมาบางสถานการณ์นั้นก็บางทีก็สำเร็จทะลุเป้าบางอย่างก็ยัง คาราคาซังอยู่นะครับที่จะต้องปรับปรุงปรับสมดุลให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามเจ้าจะมีโอกาสดีๆในการที่จะทำให้ ชาวราศีกุมนั้นยืนหยัดพร้อมที่จะต่อสู้และก็แก้ไขปัญหาในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นออกจากสถานการณ์อะไรที่มันไม่เติมเต็มนะครับสิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามานะครับสิ่งที่ไม่ดีที่มันเป็นอุปสรรคปัญหานั้นก็ตกหลั่งไหลออกไปนะครับแล้วก็สิ่งดีๆที่จะเกิดความสำเร็จ นะครับก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีก็มีความเติบโตนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางทีก็มีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็สามารถที่จะคลี่คลายและก็ฟันฝ่ากับอุปสรรคปัญหานั้นได้ดีและทำให้การงานนั้นเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับบางคนช่วง19วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการได้ เดินทางไปอบรมสัมมนาหาความรู้หาความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขนำไอเดียใหม่ๆนะครับทักษะใหม่ๆอะไรดีๆมาเสริมสร้างในเรื่องของการงานของท่านในตำแหน่งต่างๆหรือไม่ก็ในเรื่องของธุรกิจนะครับเพื่อให้มีการเติบโตได้รับการพัฒนา ไปในทิศทางที่ดีนะครับบางคนนั้นก็จะเป็นการเริ่มต้นในช่วงของการแข่งขันอาจจะทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับยวดยานยนต์ที่มีเข้ามานะครับหรือบางคนนั้นก็มีการเริ่มต้นในเรื่องของการที่จะติดต่อกับชาวต่างชาติทำธุรกิจติดต่อกับชาวต่างชาติในช่วงนี้นะครับเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับสถานการณ์ต่างๆก็จะเข้ามาเติมเต็มให้กับ ชาวลัคนา ก่อไปกับชาวราศี กุมภ์นะครับในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดี นะครับเพียงแต่อาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ต้องไขอยู่สม่ำเสมอนะครับในช่วง19วันนี้ที่ต้องใช้เหตุแล้วก็ใช้ผลนะครับใช้ทั้งความคิดเห็นของผู้อื่นมาผสมผสานที่ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในลักษณะปกตินะครับและก็บางคนก็มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยในช่วงนี้ที่จะมีเข้ามาที่ต้องเดินทางไปดูแลนะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกสถานการณ์ของการงานก็จะได้รับการเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จที่รออยู่นั่นเองนะครับกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับเมื่อการงานนั้น จะต้องตื่นตัวในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมนะครับเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆและก็มาดูในเรื่องของการเงินบ้างของชาวราศี กุมภ์นะครับในช่วงนี้การเงินจะเข้ามามากน้อยอย่างไรนะครับ ดาบนะครับบางคนนั้นเจอสภาวะที่ผ่านมาสภาวะสงครามทางการเงินนะครับและก็จะยุติลงแล้วมา เงินได้มีเก็บมีออมมาสะสมเพิ่มในช่วงนี้นะครับที่เงินเข้ามา จะทำให้ไปสู่กองการมีเงินเก็บมี รายได้ที่สร้างมาให้พอเพียงต่อการใช้นะครับราชินีถือดาบก็เหมือนเรื่องของการงานนะครับก็รู้จักวิเคราะห์ในเรื่องของการใช้เหตุใช้ผลนะครับในการที่จะบริหารทิศทางการเงินที่ดีพอสมควรนะครับที่จะให้มีความปลอดภัยในสถานการณ์ของการเงิน นะครับแล้วก็จะไปสู่ในทิศทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเป็นก้าว เหรียญนะครับ ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็การเดินหน้าของธุรกิจการงานนะครับก็ในทิศทางที่ดีที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องและก็มั่นคงนะครับซึ่งการ ใช้จ่ายอาจจะทำให้ชาวราศีกุมในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับต้องดูแลเอาใจใส่ต้องรู้จักในเรื่องของการประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับบางทีที่ผ่านมานั้นชาวราศีกุมอาจจะในเรื่องของสภาวะทางการเงินที่เหมือนกับสภาวะทางสงครามนะครับที่บางทีมีการขาดแคลนบ้างอะไรบ้างหมุนไม่ทันนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชาวราศีกุมต้องเผชิญกับสภาวะทางการเงินนะครับแม้จะมีเงินเข้ามามากมายก็ตามนะครับแต่ก็อยู่ในช่วงของที่ผ่านมานั้นทำให้ชาวราศีกุมนั้นอาจจะจ่ายออกไปค่อนข้างมากเช่นกันนะครับแม้เงินจะมีเข้ามา มากพอสมควรนะครับกับความมั่นคงของการงานความสำเร็จที่ สร้างรายได้รายรับในทิศทางที่ดีนะครับ แต่ช่วงต่อไปนี้ชาวราศีกุมอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับที่ ต้องใช้เหตุใช้ผลในเรื่องของการบริหารในเรื่องการเงินให้เกิดความเหมาะสมนะครับเพื่อให้เดินหน้าไปด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีก็จะทำให้การเงินนั้นมี เหลือเก็บเหลือใช้เพิ่มขึ้นและสู่ของการมั่งมีเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ถ้าเคยฟุ่มเฟือยมากในเรื่องของการเงินก็ช่วงนี้อาจจะเข้ามารู้จักมัธยัสถ์ประหยัดมากยิ่งขึ้นทำให้การเงินนั้นมีเหลือเก็บเหลือใช้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแล้วก็เดินหน้าไปด้วยความมั่นคงบางทีก็มีผู้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเงินในทิศทางที่ดีนะครับบางคนอยากจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมนะครับที่อาจจะอาศัยเงินจากผู้อื่นเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจนะครับซึ่งบางทีนั้นเงินของตัวเองนั้นก็อาจจะอยากจะเซฟไว้เป็นก้อน บ้างบางส่วนนะครับไม่อยากจะทุ่มเทกับเป็นเงินของส่วนตัวมากจนเกินไปจึงอยากจะหาผู้ที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนมาสนับสนุนในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับเพื่อให้เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีแล้วตัวเองตนเองก็ยังมีเงินที่ พอเก็บพอใช้ในเรื่องของการที่จะสะสมไว้นั่นเองเป็นทุนสำรองไว้ในการที่จะใช้จ่ายในโอกาสต่อไปนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับที่เป็นสภาวะเคยสงครามทางการเงินก็จะยุติลงมือวางมือลงนั่นเองนะครับก็จะไปสู่ของทิศทางที่ดีที่จะเดินหน้าไปด้วยการมีเงินเก็บเหลือใช้มีเส้นทางของรายได้ที่เข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับราศีกุม นะครับที่สร้างรายได้รายรับจากความสำเร็จนะครับไม่ใช่เพียงเส้นทางเดียวนะครับที่มีเข้ามาบางคนก็อยู่ในช่วงของการที่จะดำเนินธุรกิจอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับซึ่งอาจจะรอในเรื่องของหุ้นส่วนนั่นเองเข้ามานะครับร่วมหุ้นลงทุนผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลือในเรื่องของการดำเนินธุรกิจหรือการงานใหม่นะครับก็จะสร้างในทิศทางของรายได้รายรับที่มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกต่อไปนั่นเองนะครับก็เรียกว่าการเงินในช่วงนี้ของชาวราศีกุมนั้นอยู่ในทิศทางที่มั่นคงนะครับที่ มีเหลือเก็บเหลือใช้นะครับแล้วก็เส้นทางรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็ไม่ได้สร้างปัญหาเพราะไม่มีไพ่อะไรที่เป็นไพ่เสียในเรื่องของการเงินนะครับเพียงแต่ ไพ่อาดาบขึ้นมาเท่านั้นนะครับที่ขึ้นมาก็คือการยุติในเรื่องของการเงินที่มันเป็นสภาวะต่างสงครามทำให้สูญเสียเงินหรืออะไรที่จ่ายเงินออกไปค่อนข้างมากนั่นเองนะครับสภาวะนั้นจะหยุดลงแล้วก็มาดูแลเอาใจใส่วางระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินให้ดูในทิศทางที่เหมาะสมนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักโดย พอประมาณโดยคร่าวๆนะครับชาวราศี กุมภ์ความรักในช่วง19วัน นี้นะครับ14พฤศจิกายนถึงวันที่2ธันวาคมนี้เดอะแองแมนนะครับบางคนอยู่ในสถานการณ์ของ การรอคอยนะครับบางทีอาจจะรอคอยอะไรรอคอยที่จะพบปะหรือบางคนก็รอคอยที่จะไปพบรักนะครับที่ ยังไม่ได้เจอบางทีคนบางคนก็มีรักแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้พบได้เจอกันนะครับอาจจะติดต่อกัน ต่างสื่อสารอะไรแล้วแต่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้พบไม่ได้เจอหน้ากันก็ยังอยู่ช่วงของการต้องรอคอยนะครับ แล้วก็4ดาบนะครับ Four of Swords การอยู่ในสภาวะของการนิ่งตัวนะครับเพื่อให้ความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ นั่นเองนะครับและก็ Three of Swords 3ดาบนะครับ แล้วก็ Nine of Cups Nine of Cups อัศวินถือถ้วยนะครับ แล้วก็ The Lovers นะครับ สถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นบางคนก็ อยู่ในช่วงของการ พักรักษาใจก็ได้นะครับสำหรับบางคนที่ผ่านมานั้นบางทีอาจจะเจอสภาวะของการ พบรักที่ไม่สมหวังนะครับที่เพิ่งจบมาหมาดๆก็ได้นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการ พักผ่อนกายใจนะครับเพื่อปรับสมดุลให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะเยียวยาตัวเองก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปในการเสาะแสวงหาความรักนะครับเพื่อให้ร่างกายและก็จิตใจนั้นฟื้นคืนสู่สภาพปกตินั่นเองนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของการพักเยียวยาใจก็ยังไม่มี ความรักใหม่เข้ามาในช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเจ็บเพิ่งผิดหวังมานะครับแต่บางคน ที่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็มีโอกาสในการที่จะเดินหน้านะครับในการที่จะพบ กับรักที่จะเกิดขึ้นได้นะครับบางทีก็เดินทางมาพอสมควรกับความเป็นโสดนะครับเดินมาด้วยความอดทนนะครับด้วยพยายามที่อยากจะมีรักให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมาพบใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาสร้างความผูกพันขึ้นนะครับแล้วก็ได้มอบความรู้สึกดีๆให้แล้วก็จะเป็นรักที่จะคบกันไปในอนาคตที่จะสร้างความหวานความโรแมนติกในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่ารักที่ใครเจอขึ้นในช่วง19วันนี้นะครับก็จะเป็นรักดีๆรักที่มีคุณค่านะครับรักที่หวานโรแมนติกที่จะเดินหน้าต่อไปกับความสุขที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับแต่ว่าคู่ใดที่มีปัญหานะครับที่อาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามา สร้างความรู้สึกไม่ดีในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามใช้ความอดทนนะครับทุกอย่างก็จะเปิดหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีเพียงแต่ให้รู้จักในเรื่องของการ รักษาพื้นที่ของตัวเองให้ปลอดภัยนั่นเองนะครับแล้วก็อดทนนะครับกับสถานการณ์ที่มันเข้ามาทำให้รู้สึกไม่ดีในความรักความสัมพันธ์นะครับก็อยู่ในโซนปลอดภัยของตัวเองไว้ก่อนนะครับอย่าไป ทำอะไรที่มันสร้างสถานการณ์ที่ให้มัน แตกร้าวมากยิ่งขึ้นไปนะครับถ้ารู้สึกไม่ดีในความรักความสัมพันธ์ก็สงบนิ่งเก็บตัวในพื้นที่ของตัวเองแต่ละฝ่ายนะครับสงบนิ่งเอาไว้นะครับแล้วก็จะทำให้เราคิดอะไรได้ในช่วงที่เราพักนิ่งเงียบนะครับแล้วก็รู้สึกที่ดีๆแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้าใจกันซึ่งกันและกันต่อไปนั่นเองนะครับเพียงแต่ให้รู้จักอดทนไว้เท่านั้นนะครับถ้าไม่ปรารถนาให้ความรักนั้นมันจบสิ้นลงนะครับแต่ถ้าเรายิ่ง มีปัญหาและเรายิ่ง สานความ รักนั้นให้มันแตกร้าวยิ่งเรื่อยๆมันก็อาจจะมีการบานปลายได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบอกไพ่อาจจะบอกนะครับให้รู้จักในเรื่องของความอดทนไว้นะครับแล้วทุกอย่างสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะไปสู่ความรู้สึกที่ดีๆเข้าหากันและก็รักนั้นก็จะประคองต่อไปกันในทิศทางที่ดีที่เข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับอาจจะมีบางสถานการณ์เท่านั้นนะครับที่อาจจะเข้ามาในระหว่าง19วันนี้นะครับที่เข้ามาสร้างความรู้สึกกับคู่รักบางคู่บางท่านนะครับที่อาจเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยในเรื่องของความอดทนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่ที่ไม่ได้มีปัญหานะครับ คู่รักที่ไม่ได้มีปัญหาช่วงนี้ก็มีความรักความผูกพันที่ดีนะครับดูแลเอาใจใส่กันอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีให้ความรักแบบหวานแบบโรแมนติกนะครับก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยความสุขด้วยความเบิกบานในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของชาว ราศีกุมนะครับในช่วง19วันนี้ วันที่ 14 พฤศจิกายนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอให้ชาวราศี กุมภ์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับถ้ายังไม่มีความรักเกิดขึ้นก็รักตัวเองไว้เป็นหลักนะครับก็จะทำให้เรามีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับขอบคุณครับ